อย่าไล่แพนอีกเลยค่ะ แพนว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราต้องเปิดอกคุยกัน
พี่เล็กเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นี่จะทำอะไรอ่ะ
ก็บอกคุณก้อยไงคะ ว่าแพนกับคุณเล็กอยู่ด้วยกันสองต่อสอง
ไม่ได้ห้ามเด็ดขาด
พี่เล็กหลับหรือยังคุยอยู่กับใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เออ พี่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 ฟังละครวิทยุอยู่อะก้อย ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวพี่ก็นอนแล้ว
ค่ะ
คุณเล็กค่ะ
นี่แพน ออกไป
อย่าไล่แพนอีกเลยค่ะ แพนว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราต้องเปิดอกคุยกัน
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ รีบใส่เข้าไปซะ
คุณเล็กไม่เคยมองเห็นจริงๆเหรอคะ ว่าแพนรู้สึกไงกับคุณเล็ก แพนรักคุณเล็กนะคะ รักมานานแล้ว แต่คุณเล็กปากแข็ง ใจแข็ง คุณเล็กมองหน้าแพนดีๆสิคะ แพนสวยสู้หญิงออนไม่ได้เลยเหรอคะ
พอเถอะแพน
ฟังดีๆนะคะคุณเล็ก วันนี้คุณเล็กมีโอกาสแล้วนะคะ ขอเพียงแค่ คุณเล็กบอกว่ารักแพน แพนจะไปเลิกกับคุณชายใหญ่ เพื่อมาอยู่กับคุณเล็กทันที
ได้สิแพน ฉันจะพูด
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น